อืมพี่น้องเอ้ย สวัสดีครับพ่อพี่น้องสู่ขู่สู่คนมาพอกับบ่าวบูมพาแซ่บอีกคือเก่าแล้วพี่น้องครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องมากินก๋วยจั๊บพี่น้องก๋วยจั๊บญวนก๋วยจั๊บอุบล เป็นหยังจังสิว่าก๋วยจั๊บอุบลที่พี่น้องซื้อเสียนมาแต่อุบล กับหมูยออุบลพี่น้องเอ้ย ใส่ตีนไก่เมียเฮ็ดอีกคือเก่าแล้วพี่น้องครับมื้อนี้มากินผู้เดียวครับพี่น้อง มันกินคนละรสนะพี่น้องก็เลยบ่ได้กิน <laughs> จานเดียวกัน
แม่กินน้ำ
<laughs> มามาพี่น้องมา เอา โหระพา โหระพาจักหน่อยเอาเบิ่งเบิ่งใส่จักหน่อยก่อนมา
โอ้มีบ่น้อย
มาเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้กินข้าวได้อมื้อนี้สัตว์เป็น ก๋วยจั๊บพี่น้องเอ้ย ถาดก็บ่ใหญ่ปานใดพอดีพองามพี่น้องเอ้ย ถาดพอดี บ่ใหญ่พอดีเอาเจาะพี่น้อง มาเด้อพี่น้องมาเด้อ อืม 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 แซ่บเลยพี่น้องเลย อืม บ่ได้กินโดนแล้วพี่น้อง แซ่บ ใช่บัก ขนาดเลยพี่น้องเลย ใส่ขนาดโรยหอมเจียวพี่น้องมันเป็นกระเทียมเจียวได้หอมเจียว แล้วก็ หมูสับพี่น้องเลย แม่เฮ็ดคือเก่าเลยพี่น้องเลย
หมูยอ
อืม
กินไป
หมูก็กินไก่ อืมเบิ่งที่มันกินไก่ก่อน ต้มเองกับมือพี่น้อง เนี่ยต้ม อืม
กินเองกับมือ
อืม
อ่ะลงนี้เลย
อืม กระดูกมัน
อืม
แซ่บครับมันยังพี่น้องเลย บ่ได้กินโดนแล้ว อืมก็ยังไม่แคบหมูอยู่
เบิดแล้ว
<laughs> เบิดตอนไหน <laughs> หืม
อืมมือคน
บ่
หมอมาวันอาทิตย์
อืม
ตื่นมาเที่ยงก็หิวข้าว
บ่ ไม่ไหวอยู่ยังเห็นแคบหมูวางอยู่แถวนี้ อืมพี่น้องเลย แซ่บพี่น้องเลย อ๋อ งวดก่อนต้มก๋วยเตี๋ยว งวดนี้ต้มก๋วยจั๊บพี่น้องเลย มา อืม อืมใส่ไก่พี่น้องอืม ไข่หมูสามชั้นเอ้ย เฮ็ดกินเอง เครื่องบ่ต้องห่วงแล้วนะพี่น้องเอ้ยอืม
คล้ายๆกับแบบห่วง ขาขึ้น
ขาทุนบ่ให้กาย อืม เอาละใส่ก่อนใส่หน่อย ขมอำลำดิ ฮะ อืม อืมพี่น้องเอ้ย มาแซ่บเหมือนกันนะพี่น้องเด้อผู้ใดบ่คิดอยากเข้า ผู้ใดบ่คิดอยากเข้าก็มากินก๋วยจั๊บกับบ่าวบูมนี่แหละพี่น้องเอ้ย อืม ผู้ใดเบื่อเขา อืม จับกักมันยังพี่น้องเลย เนาะ เฮ้ยหมูยอ อืม อืมอืม เอาพี่น้องเด้อแซ่บเนาะ เอาตัวเลยพี่น้อง จับจะแซ่บบ่แซ่บก็เส้นมันนำนะพี่น้องเด้อ เส้นก็มีส่วน เส้นเหนียวเส้นนุ่ม ซื้อมาแตะอุบลเลยเด้อ อืม อืม แล้วก็มาละเข้ากันพี่น้องมาละจีน ผมพอดี เนี่ยกำลังอยู่ตรงกลางพี่น้อง
นางเป็นหมู่
นั่งกินเป็นหมู่
งานเจ้าบ่แซ่บ
การผัวบ่แซ่บเพิ่นมา ข่อยมีเสียงเพลงสอดเข้ามานี่ก็ เพื่อนบ้านนะพี่น้องเนาะ เพื่อนบ้านเป็น เปิด คาราโอเกะกัน <laughs> ม่วนกุ๊บพี่น้องเอ้ย
ปาร์ตี้
ซอยซอยยังก่อนนี่
ว่าดูเริ่ม
ซอยรื่นเริง บ่ว่ากันพี่น้องเนาะ เขาเจ้าม่วน
ดีก็ใช่เจ้าขากัน ดีก็เขาเจ้าผิดกัน
อืม
เจ้ามวนกัน
เรียกกูขากันตีกันอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย ม่วน
เห็นก็มวนเอากับมวน
มีแต่พี่แต่น้องครับพี่น้องเอ้ย เนาะ เบิ่งสดคำใหญ่ๆเบิ่ง ใส่มะระเข้าไป อืมอืม
หึ หยัง
ก็ได้
จักหยังเนาะ หิวน้ำ คะน้าหวานดีเนาะ คะน้าฮ่องกง
ฮ่องกงเลยบ่
อืม
มาไกลอะ
มาไกล
อืม
มาหลายสัญชาติเนี่ย
นั่นไง
ก๋วยจั๊บญวนมะระจีน
อืม
คะน้าฮ่องกง
ขอบคุณร่วมสัญชาติเนี่ยขนมอะไรก๋วยจั๊บร่วมสัญชาติพี่น้อง พอดีพี่น้องถาดอจอพอดี
โอ้
ถาดอจอพอดีอิ่มมั้งวะ
คือเบิร์ด <laughs> มันบ่ธรรมดาล่ะเด้อ บาบูม
อืม
ถาดมันตื่นซื่อๆดอกเนาะ
อืม ถาดพอดีเองวะถาดอจอ กินอจออจอนะพี่น้องเอ้ย
อืม
อืม
กินเปื่อยเลยเนาะ
อืม เอา ขอน้ำหน่อยดิ เราแดงนะพี่น้องมือเนี่ย เอา
เราดองบ่
ยาดอง <laughs>
อากาศร้อน
อากาศร้อนพี่น้อง ใส่ให้ลูกบอยเนี่ย ฝนตกอยู่กับฮ้อนเนาะเอาเอาซะซ้ำนี่ละ
มันสิเบิดขวด
อืม โอ้ คักไปน้องเลยถาดเจาะพอดีพอดีอิ่ม พอดีเบิดบ่เหลือ เอาครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้บ่าวบูมผมจะขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนครับพี่น้องครับ มื้อนี้มากินเป็นก๋วยจั๊บพี่น้องก๋วยจั๊บญวน นั่นล่ะพี่น้องเอ้ยเมียเฮ็ดคือเก่าล่ะใส่หมูยอใส่ตีนไก่ใส่หมูสับ แซ่บคักมันยังพี่น้องเอ้ย แซ่บกินจนเบิดพุ่นล่ะพี่น้องเอ้ยมันแซ่บเนาะเอา จังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจบ่าวบูมพาแซ่บเด้อพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ